เออดูชิ้นชิ้นใหญ่มาก อืม น้ำซุปดีมากคือมันหอม เปิดมาแล้วกี่ปีครับร้านนี้
เกือบจะห้าสิบปีแล้วค่ะ
ชามละหกสิบนะครับชามใหญ่มากผมสั่งเป็นแห้งครับผม
น่ากินมากนะ
ก็เป็น เกาเหลาน้ำนะ น้ำนะครับผม กับ เกาเหลารวมครับผม
เกาเหลา
ห้าสิบบาทนะ
โอ้ได้เยอะนะเออได้
เยอะนะเยอะนะต้มแซ่บครับผม
แซ่บหัวหอม
ชามละแค่สี่สิบบาทนะถือว่าเป็นถูกมาก ชิ้นเขาใหญ่มากชิ้นเขาแบบ สวัสดีครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะพาทุกคนไปกิน ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับผมกันที่จังหวัดเชียงใหม่เหมือนเดิมครับ ตอนนี้เราก็ถึงร้านแรกแล้วนะครับก็คือร้านรสดีเยี่ยมโคขุนครับนี่ร้านนี้
Yeah.
ตอนนี้เราก็สั่งเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีสองชามนะชามละหกสิบกับหนึ่งร้อยอันนี้ชามละหกสิบ
นี่เป็น
นี่หกสิบ รวมเนาะรวมหกสิบบาทนะครับ
ใช่รวม นี่
จะไม่จะไม่มีเนื้อน่องกับโคขุนสามชั้นนะครับส่วนอันนี้หนึ่งร้อยบาทจะมีนะครับผม
อืม
นี่ชามใหญ่เหมือนกันนะ
อืมก็ได้เยอะนะใช่ได้เยอะนะใช่
เยอะเยอะร้อยหนึ่งแล้วแบบชิ้นเขาใหญ่มากนะ อ่าเป็นเส้นเล็กนะครับ มาได้ครับเดี๋ยวมาชิมกัน คือผมว่าชามร้อยหนึ่งนี่แบบคุ้มมากนะแบบเมื่อเทียบกับหกสิบอะเพิ่มอีกสี่สิบแล้วแบบ
เออ ได้เยอะมาก
แล้วชิ้นมันแบบโอ้โห
ดูดิ ดู
ดูชิ้นดิเป็นตอนๆนะ
โอ้ยชิ้นใหญ่จริง
ดูดิดูชิ้นดิ
ร้อยหนึ่งคือโคตรคุ้มเอาจริง
เออดูชิ้นดิ
ดูดิ โห
ชิ้นใหญ่มากนี่มาประมาณเก้าโมงเช้าคนโคตรเยอะเลยผมว่าตอนเที่ยงน่าจะแบบแน่นนะหาเออต้องมีคิวแหละ
อืม
แล้วที่จอดรถที่แถวนี้ก็หายากเหมือนกัน
หายากใช่
อืม น้ำซุปดีมากคือมันหอมอะ หอมอร่อยเลยอะ เฮ้ยผมชอบน้ำซุปมากเลย
อืม
แบบมีความหอมพริกไทยด้วย
อืม
เฮ้ยอร่อย
เดี๋ยวนะแล้วดีตรงร้านเนี้ยมีมันเยอะอ่ะ
คือ ก็มีเครื่องในเยอะแล้วก็มีเนื้อให้เลือกเยอะมากนะ
อืม ใช่
อืมใส่สักน้ำส้มสักหน่อย เส้นอยู่ข้างล่างนะครับ ไม่ใช่ไม่มีชิมไส้กันดีกว่าเรา นี่ไส้ อืม
ละลายเลยปะ
ละลายเลย ไส้คือแบบเปื่อยนุ่มมาก
แต่ว่าไส้ที่เชียงใหม่อ่ะ ดีเนาะ
อืม อืมใช่ใช่ คือลักษณะเด่นของก๋วยเตี๋ยวที่เชียงใหม่อ่ะ พวกเครื่องในผมว่าเขาทำดีแล้วก็ไส้อย่างเงี้ย
ใช่
มันจะแบบนุ่มเปื่อยเลยอ่ะ
อืมแล้วพวกเครื่องตุ๋นอะไรเงี้ยนะของตุ๋นอะไรเงี้ยเขาอะ
มันเลยจะมีแบบร้านที่เขาเขียนว่าแบบไส้หวานอะไรเงี้ยเยอะ
อร่อย เออเอออืมอืม
อืม เนื้อโคตรเปื่อยอ่ะดีมาก
อืมอืม
อืม อร่อยมากร้านนี้
อืม
ชะชิ้นใหญ่มาก เอ็นครับ อื นุ่มไปเลย
<laughs>
อืม หอมเนื้อด้วยอ่ะหอมมาก
อืม อืมแล้วไอ้ตรงไอ้สามชั้นอะเอาจริงหอมจริงเนาะ
อืม
หอมดี
มันหอมบึ้งเข้ามาเลย
อืม
ใครจะมาร้านนี้แนะนำให้มาเร็วๆนิดนึงครับเพราะตอนเที่ยงคนจะแน่นมาก
อืม
ร้านรสดีเยี่ยมโคขุนอร่อยมากแนะนำครับเรียบร้อยครับไม่เหลือซากเหมือนเดิม
เออ
อร่อยมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากมากนะครับสวัสดีครับแล้วมาใหม่นะ
ครับ ตอนนี้เราก็ถึงร้านถัดไปนะครับของก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับชื่อว่าร้านเกษมก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับผม
แต่ทุกคนดูนะร้าน
เนี่ยให้ผมให้ดูหน้าร้านนะร้านเหมือนปิดนะ
ทุกคนว่าเปิดหรือยัง วันนั้นที่เรามาแสดงว่าเขาเปิดแล้วอะ
เออผมเคยมาครั้งหนึ่งนะแบบพอเห็นประตูเป็นอย่างเงี้ยผมก็เลยรู้เลยว่าปิดผมก็เลยเดินกลับ <laughs> แต่จริงๆแล้ว <laughs> มีคนนั่งกินแล้ว <laughs> เปิดมาแล้วกี่ปีครับร้านนี้
เกือบจะห้าสิบปีแล้วค่ะ
อ๋อเกือบห้าสิบปีแล้วนะครับผมมาแล้วครับผมชามละหกสิบนะครับชามใหญ่มาก
อืม
ชามเบ้งเลยอ่ะ
โอ้ใหญ่มาก
อืมก็มีเนื้อเปื่อยประมาณสามชิ้นเลยชิ้นใหญ่
อืม
เนื้อสดก็ประมาณสามชิ้นแล้วก็ลูกชิ้นสามอย่างละสามชิ้นครับผมมาชิมไงครับผมนี่น้ำซุป
อืม
ชามใหญ่มากนะร้านนี้
ใช่
ป้าเขาบอกว่าเปิดมาแล้วเกือบห้าสิบปีแล้ว
อืม
อืมน้ำซุปแบบกลมกล่อมดี
อืมอ่าอ่าใช่ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้หวานมากไม่ได้เค็มมาก
อร่อย กำลังดีครับ
กำลังกำลังดีกำลังดี
แล้วก็สั่งเกี๊ยวมาด้วยนะครับยี่สิบบาทได้น่าจะเห็นแล้วเนาะอืม
เยอะนะ กินไปแล้วชิ้นหนึ่งละ
อืม
อืมอร่อย
อืม
อร่อยเนาะ
เกี๊ยวอร่อย
อืมใช่
เนื้อเปื่อยใหญ่มากครับดูชิ้นดิ
อืม
เห็นไหมเบ้ง
อืม
ชิมเนื้อเปื่อยกันครับอืมใช้ได้เลย
อืมแบบได้เคี้ยวได้เคี้ยวเออ
เปื่อยกำลังดีอืมเปื่อยกำลังดีนี่เนื้อสดอืมอืม เนื้อสดก็ได้เคี้ยวเหมือนกัน
อืม
แต่เข้ามาในร้านนะมันรู้สึกถึงความขลัง
จริง <chuckles>
พวกรูปพวกอะไรมันรู้สึกถึงความเก่าแก่
ใช่ๆ ค่ะ
ลูกชิ้นนะอืมลูกชิ้นก็ใช้ได้
อืม
อร่อยดี
แต่หนูว่าสิ่งที่แบบดูไอ้นั่น ก็คือความคุ้มอะเนาะ หกสิบ บาท แล้วแบบชามใหญ่มากอะ
อืม ชามใหญ่มาก
อืม
อร่อยดีครับ
อืม
สำหรับใครที่ไม่กินเนื้อนะครับหมูก็มีนะเป็นหมูสดหมูสับลูกชิ้นหมูนะครับผมสั่งได้ถ้าไม่ได้กินเนื้อก็มาสั่งได้แต่ว่าผมไม่ได้ลองให้ดูเพราะว่าชอบเนื้อแล้วก็ร้านนี้นะผมว่าเป็นร้านที่น่าจะเปิดเช้าที่สุดและร้านหนึ่งในเชียงใหม่นะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่เปิดเช้ามากเปิดเจ็ดโมงครึ่งนะครับผมร้านเกษมครับอร่อยครับ
อืม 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 อร่อยค่ะ
แนะนำอิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับไม่เหลือซากครับแต่ลืมถ่ายเดี๋ยวไปร้านถัดไปนะครับผมตอนนี้เราก็ถึงร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อร้านถัดไปนะครับนั่นก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อหอสี่ชายนะครับผมซึ่งอยู่ที่นิมมานซอยเก้านะครับนี่ป้ายหน้าร้านร้านเขาจะอยู่ในซอยเข้าไปนะครับมันก็เป็นเป็นหลืบเข้าไปนิดนึงนะสั่งมาแล้วครับผมมีสองอย่างนะครับเป็นแห้งนะครับกับน้ำนี่ผมสั่งเป็นแห้งครับผม
เนี่ยน่ากินมากนะ
ก็เป็นเกาเหลาน้ำนะ
อืม
ชิมกัน
หอมมากมาก
เออ ร้านนี้ชามละห้าสิบบาทนะครับถือว่าไม่แพงครับผมลองชิมอันนี้เป็นน้ำนะอืมน้ำอร่อยดี
อืม ดีเนาะ หอม
หอมหวานกลมกล่อม
เออ
นี่ชิมแบบไม่ปรุงกันอืมเปื่อยกำลังดี
อืม
มีน้ำส้มมาด้วยชิมเปล่าๆกันนะตึ้งตึ้ง
พริก พริกดอง
อร่อย
เออ
พริกดองหอมมากดีเพราะว่าผมเป็นสายพริกดองนะถ้าจำได้ได้
เออ
อี พี ที่เพชรบุรีนะก็จะต้องมีแบบประมาณนี้ทุกครั้งนะแต่ที่นู่นเขาจะเป็นพริกกะเหรี่ยงแต่ว่าหอมอร่อยเลยกินเปล่าๆแล้วแบบ
เออๆ อา ๆ เป็นพริกดอง
อืม
พริกดองแบบที่คุ้นเคย
พริกดองที่คุ้นเคยนะครับผมถ้ามีซอสพริกนี่คือแบบ
เออ ๆ ๆ
very good
<chuckles> อยู่เพชรบุรี
เพราะว่าแต่แต่ละจังหวัดมันก็จะแตกต่างกันไป
จริง จริง
เพชรบุรีจะมีซอสพริกมีพริกกะเหรี่ยงดองนะ
เออ
ส่วนที่นี่ก็อาจจะเป็นถ้าเป็นภาคเหนือเขาจะมีแบบ
พริก พริกส้มอะเนาะอาๆ
น้ำส้มอีกแบบหนึ่งของเขาใช่ถ้าเป็นอีสานก็จะมีกะปิมีพริกอะไรพริกให้พริกย่างให้
ที่มันสีแดง ๆอะ พริกย่าง พริกย่างเออๆ ๆ ๆ ๆ
นะแต่ละจังหวัดก็จะมีเอกลักษณ์แตกต่างไปนะครับ
อืม เดี๋ยวก็แย่ง
อืม
เป็นไง
เออ มันซีอิ๊วแบบมันเปรี้ยวๆหวานๆ
ว้าว อืม
เค็มกำลังดีเพราะว่าแบบพอใส่นะไอ้นั่นมันไปตัด
อะฮะ อะฮะ
น้ำส้ม แล้วน้ำส้มเขาดีอ่ะหอมอร่อย
ๆ อืม อือๆ
ใช่ไหม
ๆ ดี อืม ลูกชิ้นโคตรอร่อย
เหรอ
เราชอบลูกชิ้นอย่างงี้เลย ก็ดี
ผมเห็นในภาพเนี่ยพอแห้งเขาแบบมีใส่แบบซีอิ๊วใส่ซอสนี่สั่งเลย
<chuckles>
อยากกินแห้งมั้ง
อืม
อืมอร่อย
อืม
เส้นให้เยอะ ราคาไม่แพงมากห้าสิบบาทแต่สรุปว่าร้านนี้ผมว่าอร่อย
อร่อย
พูดแนะนำครับขอถามนิดนึงครับร้านนี้นี่ทำไมถึงตั้งชื่อว่าหอสี่ชายครับ
อ๋อเมื่อก่อนเมื่อก่อนป้าขายอยู่ในหอสี่อะครับในมชครับ
อ๋อ
ฮะ ตั้งแต่สี่สิบปีก่อนแล้วครับ
โอ้สูตรไม่ต่ำกว่าสี่สิบปี
ใช่ครับ
อร่อยมาก
ขอบคุณมากครับ
แล้วแบบผมชอบพริกดองนะพริกดองหอมอ่ะ
อ๋อขอบคุณครับ
ครับไม่
ทำเอง
ใช่ไหมครับขอบคุณมากครับ
อร่อยมากเลยค่ะ
ขอบคุณ
อร่อยครับ
อร่อยมากเลย
ครับ
ค่ะ
อร่อยครับร้านนี้แนะนำเลย ก็เดี๋ยวไปร้านถัดไปกันต่อครับ ตอนนี้เราก็ถึงร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อร้านถัดไปแล้วนะครับก็คือร้าน รุ่งเรืองครับก๋วยเตี๋ยวลูกทุ่งลำปางนะครับผมนี่หน้าร้าน ที่เรามากินตอนเช้าเพราะว่าตอนเที่ยงเราจะไม่ได้กินนะครับร้านนี้เพราะว่าคนเยอะมาก มาแล้วครับสั่งสองชามนะครับก็จะเป็น เล็กน้ำนะครับผม กับ เกาเหลารวมครับผม
เกาเหลา
นี่ ก็ร้านนี้จะชามละหกสิบบาทนะครับได้ประมาณนี้ครับ ไปชิมกันครับผม ร้านนี้จะเป็นน้ำใสนะที่เห็น อืม อร่อย สดชื่นมาก หกสิบบาทก็ปริมาณก็ใช้ได้นะครับผมว่ากำลังดีสวยๆอืมโอ้อันนี้เอ็น
อืมกำลังดีนะ อาจจะด้วยที่อยู่นอกเมืองด้วยเปล่า เนาะ
น่ากินมาก อืม เปื่อยนุ่มมาก เอ็นละลายในปาก อืม ร้อน
ร้อน <chuckles>
เนื้อเปื่อย
อืม
อู้ชิ้นใหญ่อยู่นะดูดิ
อืม
นี่ ชิ้นเบ้งเลยอืม อืม เนื้อเปื่อยไม่ได้เปื่อยแบบเวอร์เวอร์นะ ได้เคี้ยวกำลังดี
น้ำซุปเขาอร่อยนะร้านเนี้ย
น้ำซุปอร่อย
อืม
แล้วก็
แล้วลูกชิ้นเขาก็อร่อยหนูชอบ
อืม ลูกชิ้นจะมีเอ็นกับธรรมดา
อืม
ที่นี้ไว้ปฏิบัติธรรมได้เลยนะ อืม กลิ่นเนื้อโคตรชัด กลิ่นเนื้อแบบ อืมชัดเจนเลย เอ็นนะ แล้วก็เนื้อสดเนื้อสดนี่จะออกเป็นแบบเหมือนหมักๆหน่อยนะ
อืม
เนื้อหมักหน่อย อืม นุ่มครับเนื้อสดนุ่ม อร่อยภาพรวมผมว่าดีเลย เอ็นนะทีเด็ดนะเอ็น นุ่มเปื่อย อืม อร่อยมาก <laughs> ลองใจดูนะ อืม
หอมอ่ะ
อืมก็ทำดี เปื่อยนุ่มเลย อืมสำหรับร้านนี้นะก๋วยเตี๋ยวลูกทุ่งรุ่งเรือง อร่อยครับลำปาง
อืม
แนะนำ
แนะนำค่ะแนะนำ
ตอนนี้เราก็ถึงร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อเฮือนไม้สารภีแล้วนะครับผมเป็น
นี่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 
สาขา
พูดพูดต้องต้องต้องมาอย่างนี้
สันกำแพง โอ้ย
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูที่นั่งนะที่นั่งอลังการมากโอ้ย
อ่ะเดี๋ยวมาอ่ะ
ดูดูดู ต้องรีบมานิดนึงนะเดี๋ยวคนเยอะโอ้ ที่นั่งแบบใหญ่แบบเป็นโต๊ะแบบ
อันนี้ไม่เรียกที่นั่ง
อันนี้เรียกว่าอะไรครับ
ที่นอน
เออ นี่นะครับเมนูที่นี่จะมีทั้งเนื้อ หมูแล้วก็เป็ดนะครับผมราคาเริ่มต้นที่หกสิบบาทครับเปิดเก้าโมงถึงบ่ายสามนะครับหยุดทุกวันจันทร์ มาแล้วนะครับผมสั่งเป็นแห้งกับน้ำนะครับ ชามละหกสิบบาทอู้เห็นไหมเนี่ยน่าจะได้อยู่แหละเยอะอยู่เหมือนกันนะ
ได้ไหมได้ไหมมองว่าเห็นไหม
ปริมาณผมว่าเยอะมากเออเห็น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 
เยอะเยอะเยอะ
นี่น้ำเยอะมากนี่น้ำชิมเลยเออ
อันนี้น้ำ
อืม
เป็นยังไงจ๊ะรสชาติ
อร่อย อืมน้ำเข้มข้นเลยเริ่มจากเนื้ออ่าน่าจะเป็นเอ็นนะครับผมนี่เห็นไหม ชิ้นใหญ่มาก อืม เอ็นโคตรดีเลยละลายเลย
ปรุงดีกว่าอยากปรุง
นี่ครับ เขาเรียกว่าน้ำส้มของภาคเหนือ สีแดง
เดี๋ยวเราใส่พริกเราใส่ผักให้นะ
ๆได้
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
นั่นนะอันนั้นมันเกลือป่ะ ดูชิ้นดิ
ชิ้นแบบใหญ่มาก
ชิ้นแบบว่าเบ้งเลยดูความหนา เอาเรื่อง
อืม
เนื้อเปื่อยเนาะ กินอะไรเกี๊ยวเหรอเออสั่งเกี๊ยวกรอบกับสั่งแคบหมูมาด้วย
อร่อย
อืม อันนี้เปื่อยเลย เคี้ยวง่าย อร่อย ไส้
พริกถั่วมีไส้ปะ
มีสองชิ้น ไส้นุ่มดีอร่อยครับ
อืม
ร้านนี้ผมว่าเป็นร้านที่คุ้มค่ามากๆร้านหนึ่งนะ
ใช่
หกสิบแต่ว่าปริมาณคือแบบชิ้นใหญ่ เยอะ ชามเดียวอิ่ม
อืม
เกี๊ยว อื้อหือ กรอบดีมาก
อืม
ก๋วยเตี๋ยวเฮือนไม้สารภีครับบอกว่า
อร่อยอร่อย
คุ้มค่าอร่อย
ใช่
แนะนำ
สองนี้มา
โอเคครับ เดี๋ยวไปร้านถัดไปกันครับผม ตอนนี้เราก็ถึงร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นลาซานแล้วนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปดูกันครับด้านใน สั่งมาแล้วนะครับสองอย่างนะเป็นเกาเหลา รวมกับต้มแซ่บนะครับอันนี้เป็นเกาเหลาครับผม
โห
ห้าสิบบาทนะอันนี้
โอ้ได้เยอะนะเออได้เยอะนะได้เยอะนะ
เยอะนะเยอะนะ เยอะเลย
ใช่
ตึม อันนี้เป็นต้มแซ่บครับผม
ต้มแซ่บเนาะโอเคนะเออ
อืมอันนี้หกสิบบาทต้มแซ่บ ชิมกันครับผมเริ่มจากเอ่อ เกาเหลาธรรมดานะ อืม
อืม
เข้มข้น
อืม
กำลังดีเลยอันนี้กำลังดีแล้วหอมด้วย
หอมมาก
คือแบบกลิ่นแบบดีมาก
อืม
อืมมันมีความแบบเผ็ดเผ็ดพริกไทยนิดนึงเด็ด แล้วก็ อันนี้ต้มแซ่บครับถ้วยนี้ ชิมต้มแซ่บด้วยกัน
ขอดูคนนะ
อืม แซ่บเหมือนร้านเจ๊นกที่เพชรบุรีเลยเนาะ
อืม โคตร โคตรปี๊ดเลยอืมใช่
อืม
โคตรปี๊ดอะ
เออแล้วแต่เปรี้ยวนะเปรี้ยวกว่าด้วย อันนี้คือแบบไม่ต้องปรุงเลยเปรี้ยวเผ็ด
เปรี้ยวมากอะ โอ้โห
ครบรส
เหมาะกับกินตอนเที่ยงเลย <chuckles> เช้าที่รสชาติแรง
โคตรโคตรดีเลยอะ เฮ้ยร้านนี้ชอบเลยอะ โอเคครับนี่เนื้อสด อืม เนื้อสดนุ่มดี อันนี้ไม่ต้องปรุงเลยนะไอ้ต้มแซ่บเนี่ยโคตรอร่อย
ไม่ต้องปรุงแล้ว คือ จี๊ดมากบอกเลยอืม
ไส้
จะใส่แค่น้ำส้มกับพริก
อืม
ฟินเนาะ
ไส้เปื่อยดี
อืม
ดีป่ะเอ็น
เป็นดีมากอ่ะ
เออ
โหโคตรดี
เป็นเจลลี่เจลลี่เลย
อืม
เอ็นดีอ่ะเอ็นดีทุกร้านตั้งแต่กินมา เปื่อยนุ่มเลย ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นลาซาน อร่อยมากคือ ถ้าใครไม่เคยกินต้มแซ่บนะผมแนะนำอันนี้เลยเพราะว่าแบบร้านที่ไปกินมายังไม่มีร้านไหนที่มีเมนูนี้นะ
อืม อืมใช่
ต้มแซ่บไม่มีนะ ผมเพิ่งเห็นร้านนี้ร้านแรกเหมือนกัน
อืมสั่งมาปุ๊บอืม
อาจจะมีร้านอื่นก็ได้
สั่งมาปุ๊บใช่เลย
เออสั่งมาปุ๊บแบบเหมือนแบบ
อร่อย
เอออร่อยเลยอะถ้าใครมาก็ลองต้มแซ่บนี้ได้และก็เขาไม่ได้มีเนื้ออย่างเดียวนะครับหมูก็มี อร่อยครับเดี๋ยวไปร้านถัดไปก็ ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อร้านถัดไปของเรานะครับชื่อว่าร้านป้าใหม่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับแล้วก็มีเออ เขาเรียกว่าอะไรนะมีข้าวซอยด้วยนะครับผมไป
ข้าวซอย วันนี้กินข้าวซอยได้ไหม
ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวสั่งก๋วยเตี๋ยวเนื้อโอ้มีหมูด้วยมีเนื้อมีหมูนะมีข้าวซอยนะนี่นี่ ป้ายหน้าร้าน เข้าไปกันครับ
สี่สิบพอละ
ตอนนี้ โอ้ ถูกมากครับ
สี่สิบพอละลูก
ครับผม
ให้มันหมดทุกวันโอเค
<chuckles> เปิดมาแล้วกี่ปีครับป้าใหม่
สามสิบ สามสิบกว่าปีแล้วลูก
สามสิบกว่าปีแล้วนะครับ สั่งมาเรียบร้อยนะครับ มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับ แล้วก็ข้าวซอยเนื้อใช่ไหม
ใช่ข้าวซอยเนื้อ
โอเค ชามละแค่สี่สิบบาทนะ ถือว่าเป็นถูกมากดูปริมาณก็โอเคนะครับ
เอออืม
หน้าตาดีมากอะสำหรับ
ข้าวซอยน่ากินมากเลยอะ
ข้าวซอยนะคือเหมือนเขาใส่ไอ้ตัวเนี้ยทีหลังเออน้ำกะทิทีหลัง
กะทิน้ำกะทิราด อืม
ชิมนะครับผม เริ่มจากน้ำซุปก่อนเหมือนเดิม อืม อร่อย อืมกำลังดีอ่ะ
ชิมด้วย
กลมกล่อมหอมจิบนะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อจากที่รีวิวมาคือถูกที่สุดนะร้านนี้สี่สิบบาท
อืม
ไปถามป้าป้าบอกสี่สิบก็พอแล้ว โอ้โหดูเส้นดิมโหฬารมาก
<chuckles>
นี่นะครับ เครื่องปรุงก็จะอยู่ตรงนี้ต่างหากนะอันนี้เป็นพริกดองใช่ไหม
อือฮึ
โอ้มีพริกดองกับมีพริกเหนือสองสองสองอย่าง ใส่สักหน่อย อืม ชิมข้าวซอยบ้าง ขอชิมหน่อยครับ อืมอร่อยอร่อย
เออ
อร่อยกลมกล่อมแล้วก็ไม่ได้แบบหวานมากกำลังดีเลย อืม
อร่อยปะ
กำลังดีเลยอ่ะ ชอบประมาณเนี้ย ชิมนี่ก่อนเลยดีกว่าไส้ ไส้ชิ้นใหญ่นะครับ ไม่ใช่ชิ้นไม่ใหญ่ คือว่ากินบางร้านเล็กกว่านี้อีกอ่ะ อืม อร่อย นุ่มละมุน
เอ็นแก้ว
อืม มีเอ็นให้ด้วย
อืมอืมเฮ้ยเนื้อตุ๋นอร่อยอ่ะอืมเนื้อตุ๋นหอมมากอืมอร่อย
อืม อันนี้เป็นเนื้อตุ๋น อืม เนื้อตุ๋นโคตรนุ่ม
อืมอืม
เนื้อตุ๋นนุ่มกว่าเอ็น
แล้วมันหอมอ่ะหอมหอมอ่ะหอมหอมเครื่องตุ๋นดี
ดีอ่ะ โอ้ เนื้อเยอะนะเนี่ย
ใช่
สี่สิบบาทคือเยอะมากอ่ะ เนื้อตุ๋นดี อืม ดูดิ มีแบบมันแทรกตรงกลาง
อืม
อืม เนื้อตุ๋นเด็ดมากครับร้านป้าใหม่ อืม ลองข้าวซอยหน่อย
สั่งมาแล้วเธอไม่กินอึ๊บ
อืม อืม อร่อย
อร่อยข้าวซอยอร่อยมาก
ข้าวซอยอร่อยมากเนาะสรุปร้านป้าใหม่ผมว่ารสชาติดีมาก
อืม
ราคาถูก
อืม
ปริมาณก็ไม่ได้ไม่ได้น้อยเดียบ
อืม
ภาพรวมถือดีครับแนะนำ
อร่อย
อร่อยมากครับ ตอนนี้เราก็ถึงร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อร้านถัดไปแล้วนะครับ นั่นก็คือร้านชื่อว่าออยก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นครับผมนี่ มาแล้วนะครับผม บะหมี่เนื้อรวมนะครับ กับเส้นเล็กเนื้อรวมครับ
เล็ก
แต่ดูชิ้นเขาดิ ชิ้นเขาใหญ่มาก ชิ้นเขาแบบ ถ้าเป็นร้านอื่นอาจจะหั่นได้ประมาณ
อู้ชิ
สามสี่ ชิ้นนะ
เออ นี่ นี่นี่
โอ้โห เออ ดูดิ ดูชิ้นดิ ชิ้นใหญ่มากอะ
ช้อน อ่ะ เทียบกับช้อนนี่
เออ
ใหญ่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 
ใหญ่มาก เจ็ดสิบบาท แต่ว่าแบบ ชิ้นใหญ่อะ อันนี้ลิ้นนะ อันนี้ลิ้น
อ๋อเหรอ
ใช่ มีลิ้นด้วยนี่ ร้านนี้ผม research มาแล้วนะว่า ranking นี่โคตรเยอะนะ อืม หวานอร่อย
แอบแล้วแอบชิมอันนี้เขาละ
กลมกล่อมดีครับ อืม
ว่า
เนี่ยครับพริกดองเขา ดูสี
สูตรพิเศษ
อืม ร้านนี้จะไม่เหมือนใครนะ เขาจะเป็นแบบข่า มีกลิ่นข่าหอมขึ้นมานะ
เออ ใช่
ชิมอีกหน่อย อืม อร่อย มันกลิ่นหอมข่าขึ้นมาเลย เราใส่แค่น้ำส้มแล้วกัน ดูเอ็นร้านนี้ครับ โอ้โห ใหญ่มาก อืม กรุบกรุบ นุ่ม ละมุน อร่อย
อืม
ดูขนาดของเนื้อเปื่อย <laughs> โอ้โห โคตรใหญ่ ผม อืม อืม กำลังดีครับ ใช้ได้
อืม อืม
อันนี้ครับลิ้น
ลิ้นหูลิ้นชนลิ้นชนลิ้นลิ้นชนกันไหม
อืม
นี่
อืม
อืมอร่อย
ลิ้นดีมาก
อืม
นุ่มละมุนเลยอะ
อืมเฮ้ย
นุ่ม นุ่มละมุนกว่าเนื้อเปื่อย นุ่มละมุนดี เอ้ย
อืม
ลิ้นโคตรอร่อยเลย
เออลิ้นอร่อยมากเลยนะ
ผมชอบมากกว่าเนื้อเปื่อย
อืม
เพราะมันแบบนุ่มละมุนกว่าเนื้อเปื่อย ไส้มาไส้
อืมโอ้โหไส้ไส้จุ้ง
ทีเดียวเลยไส้ อืม
เฮ้ยไส้ก็อร่อย
เขาตุ๋นดีมากนะ
อืม
แล้วก็ลูกชิ้นครับผม อืม ชิ้นใหญ่มาก
อืม
เต็มปากเลย
อืม หนูชอบลูกชิ้นร้านนี้นะเนี่ยลูกชิ้นอย่างเงี้ยรสชาติเนี้ยหนูชอบ
อืม อืม
เป็นลูกชิ้นที่กัดไปแล้วมันฉ่ำๆแบบ
รู้สึกว่าเป็นเนื้อเน้นๆอ่ะ
อืมอันเนี้ยคือเป็นลูกชิ้นที่หนูชอบ
อืม
เป็นไง
very good สรุปเลยแล้วกัน ร้านออยก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น ดีมาก ผมว่าตุ๋นได้ดีเลย รู้ทั้งลิ้นดีมาก
ลิ้น
ลูกชิ้นอร่อย ไส้นุ่ม ละลาย
เอ็นอร่อย
เอ็นก็คือได้เคี้ยวกรึบๆ หนึบๆ
อืม
นุ่มๆ แต่ว่าก็ดีเหมือนกัน ผมว่าร้านนี้ลิ้นอันดับหนึ่ง
ค่ะ
แนะนำครับ ร้านนี้อร่อย
อร่อยค่ะ
ก็สำหรับคลิปลุยกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หลายร้านเลย ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ